สวัสดีค่ะคุณแม่สายสตรองทุกท่าน และผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่กำลังติดตามคุณแม่สายสตรองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ละเอียดอ่อนและสำคัญมากๆ นั่นคือเรื่องของความรักครั้งใหม่ค่ะ และเราจะมาทำความเข้าใจว่า การครองตนในความสัมพันธ์ใหม่ โดยมีธรรมะเป็นหลักยึดนั้น มีความสำคัญอย่างไร โดยใช้หลักธรรมที่สำคัญอย่างฆราวาสธรรมค่ะ จำได้ไหมคะ ในตอนที่แล้ว เราได้คุยกันถึงปัญญาในโลกแห่งการตัดสินใจ ซึ่งสอนให้เราใช้โยนิโสมนสิการในการเลือกเส้นทางที่ดีที่สุด และเมื่อชีวิตเราเปิดโอกาสให้ความรักครั้งใหม่เข้ามา เราก็ต้องใช้ปัญญาในการตัดสินใจอย่างรอบคอบเช่นกันค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ยังเกี่ยวข้องกับลูกของเราด้วย การตัดสินใจที่จะให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเรา จึงเป็นเรื่องที่ใจต้องมีสติและปัญญาอย่างมากค่ะ ฆราวาสธรรม คือหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้สำหรับผู้ครองเรือน สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลก มีครอบครัว มีความรัก หลักธรรมนี้ประกอบด้วย สี่ ประการหลักๆ คือ สัจจะ คือความซื่อสัตย์ ทมะ คือการฝึกตน ข่มใจ ขันติ คือความอดทน และจาคะ คือการเสียสละ หรือการให้ การที่เรามีฆราวาสธรรมเป็นหลักยึดในการครองตน จะช่วยให้ความรักของเรามั่นคงและยั่งยืนค่ะ ความรักที่อยู่บนพื้นฐานของธรรมะ จะเป็นความรักที่นำพาความสุขและความสงบมาสู่ชีวิตของเรา ไม่ใช่ความรักที่นำมาซึ่งความทุกข์ หรือความวุ่นวายใจค่ะ ความรักครั้งใหม่คือทางแยกที่ใจต้องมีปัญญาค่ะ จงใช้ฆราวาสธรรมเป็นหลักยึดในการครองตน เพื่อให้ความรักของคุณเป็นความรักที่มั่นคงและยั่งยืน สร้างความสุขให้กับตัวคุณเองและลูกของคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ เรามาต่อกันที่ตอนของเมื่อความรักมาทักทายกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่หลักธรรมข้อแรกในฆราวาสธรรม นั่นคือ สัจจะค่ะ สัจจะคือความซื่อสัตย์หรือความจริงใจค่ะ การมีสัจจะเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และความมั่นคงในความสัมพันธ์ของเราค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เราต้องเผชิญกับความท้าทายในการเปิดเผยตัวตนของเราอย่างแท้จริงใช่ไหมคะ เราต้องบอกความจริงเกี่ยวกับสถานะของเรา เกี่ยวกับลูกของเรา และเกี่ยวกับความคาดหวังในความสัมพันธ์ของเราค่ะ การที่เรามี สัจจะ คือการที่เราพูดความจริง กับคนที่เรารักเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สบายใจที่จะพูด หรือเรื่องที่ยากลำบากที่จะพูดก็ตาม ความจริงใจของเราจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับอีกฝ่าย และทำให้เขารู้ว่าเราพร้อมที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันเริ่มมีความสัมพันธ์กับคนพิเศษค่ะ ฉันรู้สึกกังวลมากๆ ว่าฉันควรจะบอกความจริงเกี่ยวกับสถานะของฉันในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวดีไหม ฉันกลัวว่าเขาจะไม่ยอมรับฉันและลูกของฉัน แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เรามี สัจจะ จะช่วยให้ความรักของเรามั่นคงค่ะ ฉันจึงตัดสินใจที่จะบอกความจริงกับเขาค่ะ ฉันบอกเขาว่า ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ และลูกของฉันคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน คำพูดนั้นทำให้เขารับรู้ถึงความจริงใจของฉัน และเขาก็ยอมรับฉันและลูกของฉันได้อย่างเต็มใจ ความรักที่อยู่บนพื้นฐานของสัจจะ จึงเป็นความรักที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ สัจจะคือรากฐานแห่งความจริงใจในความรักค่ะ จงฝึกที่จะพูดความจริงกับคนที่คุณรักเสมอ ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม เพราะความจริงใจของคุณจะช่วยสร้างความเชื่อมั่น และความผูกพันที่แน่นแฟ้นในความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เรามาต่อกันที่ตอนของเมื่อความรักมาทักทายกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่หลักธรรมข้อที่สองในฆราวาสธรรม นั่นคือทมะค่ะ ทมะคือการฝึกตนหรือการข่มใจค่ะ การมีทมะคือการที่เราสามารถควบคุมอารมณ์ ความคิดและพฤติกรรมของเราได้ ไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมาครอบงำจิตใจของเรา และนำไปสู่ความขัดแย้งในความสัมพันธ์ค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง การมีความสัมพันธ์ใหม่ มักจะมาพร้อมกับอารมณ์ที่หลากหลายใช่ไหมคะ ทั้งความสุข ความตื่นเต้น ความหึงหวง หรือความกังวล การที่เราปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้นมาครอบงำเรา อาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด หรือทำสิ่งที่จะทำลายความสัมพันธ์ได้ค่ะ การที่เราจะฝึกทมะได้นั้น เราต้องเริ่มต้นจากการมีสติ ในการรับรู้อารมณ์และความคิดที่เกิดขึ้นในใจของเราค่ะ ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป หรือทำอะไรลงไป ลองหยุดคิดสักนิดว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำนั้น จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราอย่างไร และเราสามารถควบคุมตัวเองได้หรือไม่ค่ะ ฉันจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันรู้สึกหึงหวง และไม่สบายใจกับคนที่ฉันรักค่ะ ฉันอยากจะพูดในสิ่งที่จะทำลายความสัมพันธ์ออกไปมากๆเลยค่ะ แต่แล้วฉันก็นึกถึงหลักทมะขึ้นมาค่ะ ฉันพยายามที่จะหายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ใจเย็นๆนะ ควบคุมตัวเองไว้ ฉันใช้เวลาไม่กี่วินาทีเพื่อสงบสติอารมณ์ แล้วก็เลือกที่จะพูดคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและจริงใจค่ะ การทำแบบนี้ช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีสติ และสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกันได้ค่ะ ทมะคือการควบคุมใจ สร้างความสงบในความสัมพันธ์ค่ะ จงฝึกที่จะควบคุมอารมณ์ ความคิด และพฤติกรรมของคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใด ๆ ก็ตาม เพราะนั่นคือการสร้างรากฐานสำคัญ ที่จะช่วยให้ความรักของคุณมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของเมื่อความรักมาทักทายกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่หลักธรรมข้อที่สามในฆราวาสธรรม นั่นคือขันติค่ะ ขันติคือความอดทนหรือความอดกลั้นค่ะ การมีขันติคือการที่เราสามารถอดทนต่อความยากลำบาก อุปสรรค และความไม่พอใจต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต โดยไม่แสดงออกด้วยความโกรธ หรือความก้าวร้าวค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง การมีความสัมพันธ์ใหม่มักจะมาพร้อมกับความท้าทายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างในเรื่องของความคิด การใช้ชีวิต หรือความไม่เข้าใจกัน การที่เราขาดความอดทน อาจจะทำให้เราเผลอทำสิ่งที่ไม่ดี หรือพูดในสิ่งที่จะทำลายความสัมพันธ์ได้ค่ะ การที่เราจะฝึกขันติได้นั้น เราต้องเริ่มต้นจากการมีสติในการรับรู้ความไม่พอใจ หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของเราค่ะ ก่อนที่เราจะแสดงออกด้วยความโกรธ หรือความก้าวร้าว ลองหยุดคิดสักนิดว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำนั้น จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราอย่างไร และเราสามารถอดทนต่อความรู้สึกนั้นได้หรือไม่ค่ะ ฉันจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันมีความไม่เข้าใจกับคนที่ฉันรักค่ะ ฉันรู้สึกโกรธและไม่พอใจมากๆเลยค่ะ แต่แล้วฉันก็นึกถึงหลักขันติขึ้นมาค่ะ ฉันพยายามที่จะอดทนต่อความรู้สึกโกรธนั้นอย่างมีสติ โดยไม่แสดงออกด้วยความก้าวร้าว แล้วฉันก็เลือกที่จะพูดคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและจริงใจค่ะ การทำแบบนี้ช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีสติ และสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกันได้ค่ะ
ขันติคือความอดทนที่หล่อเลี้ยงความรักและความเข้าใจค่ะ จงฝึกที่จะอดทนต่อความยากลำบาก อุปสรรค และความไม่พอใจต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต เพราะนั่นคือการสร้างรากฐานสำคัญที่จะช่วยให้ความรักของคุณมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของเมื่อความรักมาทักทายกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่หลักธรรมข้อที่สี่ในฆราวาสธรรม นั่นคือ จาคะค่ะ จาคะคือการเสียสละหรือการให้ค่ะ การมีจาคะคือการที่เราได้เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขของผู้อื่น และการที่เราได้แบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับคนในครอบครัวของเราค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ มักจะมาพร้อมกับการเสียสละใช่ไหมคะ เราต้องเสียสละเวลาส่วนตัวของเรา เพื่อให้เวลากับคนที่เรารัก และเราต้องเสียสละความสุขส่วนตัวของเรา เพื่อให้ลูกของเรามีความสุขกับมีคนพิเศษเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ การที่เรามีจาคะ คือการที่เราได้เสียสละด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ การเสียสละของเราไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องทนทุกข์ทรมานนะคะ แต่มันคือการที่เราได้มอบความรัก ความเมตตา และความเข้าใจให้กับคนที่เรารักอย่างเต็มที่ค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันเริ่มมีความสัมพันธ์กับคนพิเศษค่ะ ฉันต้องเสียสละเวลาส่วนตัวของฉันไปมากๆเลยค่ะ แต่เมื่อฉันเห็นไผ่ ลูกชายของฉัน มีความสุขกับมีคนพิเศษเข้ามาในชีวิตของเรา ฉันก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ คือความสุขที่เกิดจากการเสียสละที่บริสุทธิ์ค่ะ จาคะ คือการเสียสละและแบ่งปันเพื่อความสุขของลูกและครอบครัวค่ะ จงฝึกที่จะมีจาคะในการดำเนินชีวิตอย่างสม่ำเสมอ เพราะการเสียสละของเราจะนำพาความสุขที่ยั่งยืนมาสู่ชีวิตของเรา และทำให้เราเป็นแม่สายสตรองที่มีใจที่งดงามค่ะ
เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของเมื่อความรักมาทักทายการครองตนอย่างมีธรรมกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจและนำหลักฆราวาสธรรม ทั้งสัจจะ ทมะ ขันติ และจาคะ มาปรับใช้ในการครองตนในความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้ว ในตอนนี้เราจะมาสรุปกันว่า ความรักที่มั่นคงที่เกิดขึ้นจากธรรมะนั้นเป็นอย่างไรค่ะ
ฆราวาสธรรม คือหลักธรรมที่ช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนได้ค่ะ เมื่อความรักของเราอยู่บนพื้นฐานของสัจจะ ทมะ ขันติ และจาคะ ความรักนั้นจะเป็นความรักที่นำพาความสุขและความสงบมาสู่ชีวิตของเรา ไม่ใช่ความรักที่นำมาซึ่งความทุกข์หรือความวุ่นวายใจค่ะ ฉันเชื่อว่าการที่เราได้นำหลักฆราวาสธรรมมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณแม่สายสตรองทุกคนสามารถเป็นแม่ที่แข็งแรง มีความสุข และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกของเราได้ค่ะ เพราะเมื่อลูกได้เห็นว่าแม่ของเขามีความรักที่มั่นคงและยั่งยืน เขาก็จะซึมซับสิ่งดีๆเหล่านั้น และเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพเช่นกัน ความรักที่มั่นคงเริ่มต้นจากการมีธรรมะเป็นหลักยึดค่ะ จงนำหลักฆราวาสธรรมมาปรับใช้ในการครองตนในความสัมพันธ์ใหม่ของคุณอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะพบว่าคุณคือแม่สายสตรองที่แท้จริง ที่สามารถสร้างความสุข ความสงบ และความงดงามให้กับชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอน และเราจะมาสรุปข้อคิดสำคัญที่สุดของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ นั่นคือเรื่องของการรักลูกด้วยปัญญาค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง ลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตใช่ไหมคะ และเมื่อเรามีความรักครั้งใหม่ เราก็ต้องมั่นใจว่าความรักนั้นจะไม่เข้ามาเบียดเบียนความรักที่เรามีให้กับลูกของเราค่ะ การรักลูกด้วยปัญญาคือการที่เราใช้สติและปัญญาในการจัดการความสัมพันธ์ของเรา เพื่อให้ลูกของเรายังคงรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงในความรักของเราเสมอ บทสรุปสุดท้ายนั่นก็คือข้อคิด จงรักลูกด้วยปัญญาไม่ให้ความรักครั้งใหม่มาเบียดเบียนความรักจากลูกค่ะ เพราะความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ คือความรักที่คุณมีให้กับลูก และเมื่อลูกมีความสุข ความรักของคุณก็จะมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ